สวัสดีครับคุณครูชวลิตกับผมนายเจตริน คำวังฆ้องอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11เลขที่7ครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับประเภทของศาสนา ประเภทของศาสนาแบ่งออกเป็น4หัวข้อนะครับ หัวข้อที่1ก็คือศาสนาแบ่งตามลักษณะเผ่าพันธุ์ 1. กลุ่มอารยัน 2. กลุ่มมองโก 3. กลุ่มเซเมติก หัวข้อที่1ก็คือกลุ่มอารยันแบ่งเป็น4ศาสนาก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนา เซน พุทธศาสนาและศาสนาสิกข์ กลุ่มที่2กลุ่มมองโก แบ่งเป็นศาสนา3ศาสนาก็คือศาสนาเตาศาสนาขงจื๊อและศาสนาชินโต 3. กลุ่มเซมิติก แบ่งเป็น4ศาสนาก็คือศาสนาโซโรฮัมเตอร์ และศาสนายิว ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามครับ หัวข้อที่2ก็คือ ศาสนาแบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนาแบ่งได้2ประเภทก็คือศาสนาธรรมชาติและ ศาสนาองค์กร ศาสนาธรรมชาติก็คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติที่มีความรู้นึกว่าในธรรมชาติ เช่นแม่น้ำภูเขาป่าไม้เป็นต้น ศาสนาองค์กร ศาสนาประเภทนี้เป็นศาสนาที่มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับ เป็นศาสนาที่มีการจัดรูปแบบมีการควบคุมให้เป็นระบบ จนถึงก่อตั้งเป็นสถาบันขึ้นบางครั้งเรียกว่า ศาสนาทางสังคม หัวข้อที่3ศาสนาแบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา ศาสนาที่1ก็คือศาสนาเผ่า ศาสนาที่2ก็คือศาสนาโลก ศาสนาที่3ก็คือศาสนากลุ่ม ศาสนาเผ่าก็คือ ศาสนาของชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของกลุ่มชนเผ่าเช่นศาสนาโบราณของเผ่าต่างๆ ซึ่งอาจพัฒนาเป็นศาสนาชาติ 2. ศาสนาโลก คือศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วไปไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มบุคคล ศาสนาที่3ก็คือศาสนากลุ่ม คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ๆหรือนิกายของศาสนาสากล หัวข้อที่4ศาสนาที่แบ่งออก ตามการนับถือพระเจ้าแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ อเทวนิยมและเทวนิยม อเทวนิยมกลุ่มศาสนาประเภทนี้ไม่เชื่อการมีอยู่จริงของพระเจ้า โดยเชื่อว่าโลกนี้ เชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้กำหนด เทวนิยมกลุ่ม หรือศาสนาประเภทนี้จะเชื่อว่ามีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่